ประกาศสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาเปิดตู้กาชานะตู้กาชาใหม่ได้เข้ามาแล้วนะครับกับตู้ชาสงครามเลือดพันปีของหน่วยศูนย์นะครับครั้งนี้มากันครบทีมแล้วนะกับหน่วยศูนย์ทั้ง2คนนะครับทั้งนิมยะแล้วก็เทนจิโร่นะก่อนหน้านี้ไอ้3ตัวหน่วยศูนย์เนี่ยออกมานานแล้วนะ2คนนี้เพิ่งจะออกตามมานะครับใครที่กำลังลังเลนะว่าตู้นี้มันดียังไงน่าเปิดน่าสนใจยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปสรุปตู้ได้นะครับผมทำคลิปสรุปตู้ไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า ผมจะได้หรือเปล่านะกับเจ้า2ตัวละครใหม่นี้นะครับจริงๆถ้าเกิดเอาใช้งานหลักๆเลยเนี่ยผมอยากได้เทนจิโร่มากๆเอามาใช้งานนะครับมา150แรก ดอกที่1ได้ลุ้นเลยไหมบินมา3แบบนี้ fake ไม่ fake ว่ะโอ้โห
エッサークタ、正解だ。
บินมา3แล้วก็เงียบกิ๊บนะ น่าเศร้าจริงๆ step ที่2 2 fake ขอใหม่เลยได้ไหมนาตุนิมยะมาเลยไหมเทนจิโร่
クリンジ天次郎さ、俺様のことに。
โอ้โห เทนจิโร่แล้วครับ มาแล้วครับ1ตัวนะโอ้เหมือนสั่งได้ นี่ถ้าเกิดได้นิมยะนี่จบสวยๆเลยนะ มีเพิ่มไหมมีเบิ้ลไหม มีเบิ้ลไหม fake เอาโอริฮิเมะก็จริงนะครับแต่ว่ามันสามารถเบิ้ลได้นะเพราะว่าขั้นต่ำ1ตัวละครนะโอ้โหมาถึงได้ตัวละครที่แบบตามหวังโอ้โมเดลสวยด้วยนะ คุณดูไอ้ ดาบมันส่องแสงโอ้โหประกายแสงสีทอง <laughs> วะ step ที่3ให้ได้ลุ้นหน่อยมา ขอลุ้นๆหน่อย fake โป๊ะไม่ fake นึกว่าจะ fake step ที่4บินมา2อีกแล้ว fake ว่ะครั้งนี้ fake นิมยะมาจบปะ
炎も死神も超越した私の放つ。
รุ่นเลด <laughs> ออกรุ่นเลดมาให้เลยนะครั้งนี้ ต่อไป step การันตีนะ step ที่5อันนี้ตัวเดียวจริงๆเหรอ ตัวเดียวครับ step ที่5นะครับ นิมยะมา เทนจิโร่อีกตัวก็ได้
この姿の正しき名は
คิวเก้
クインシー。
เบิ้ลหน่อยได้ไหมอะ เบิ้ลหน่อย ผมไม่เบิ้ลหรอ ไม่เบิ้ลเลยว่ะ นะมา step สุดท้ายละผมเปิดถึง6นะครับเพราะว่าเทนจิโร่ตัวที่ผมอยากได้ออกแล้วนะครับนิมายะคือ ก็เก่งแหละแต่ว่าตามที่ผมบอกไปในคลิปสรุปว่าผมมีตัวทดแทนเยอะมากเลยนะครับมา step ที่6ให้ได้ลุ้นตอนจบหน่อยได้ไหมอะ ขอลุ้นหน่อย
お前の名は氷輪丸。
โอเคนะอย่างน้อยนะไม่ใช่ก็อย่างน้อยอ่ะผมมองว่าผมคุ้มอยู่นะครับเดี๋ยวสรุปกันนี่คือตัวละครที่ผมได้นะครับจาก6 step นอนได้มา3ตัวละครนะครับเทนจิโร่คิวเก้แล้วก็ไอเซนนะครับก็ถามว่า6 step ได้มา3ตัวเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะหรอกครับแต่คุ้มค่านะเพราะว่าเราได้ตัวละครที่เรา ตั้งเป้าปักหมุดไว้เลยอะว่าเราอยากได้ตัวนี้ที่สุดนะครับแล้วก็ออกมาใน5 step 6 step ถือว่าไม่เจ็บตัวนะครับถือว่าโอเคเลยผม happy เลยนะสำหรับการออกมาครั้งนี้เนาะคิวเก้ก็เก่งด้วยไปเพิ่มคัมภีร์ได้อีกนะครับและเพื่อนๆได้อะไรกันก็บอกกันได้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะสั้นๆนะครับตู้นี้ยังไม่ได้โดนใจผมมากสักเท่าไหร่เนาะจริงๆตัวละครผมก็ค่อนข้างชอบแหละแต่ว่าหน้าที่ของมันเนี่ยผมมีที่ใช้งานแบบนั้นอยู่แล้วนะแล้วมันก็เก่งอยู่แล้วด้วยอย่างยูฮาบัตนะครับผมก็เลยโฟกัสแค่เทนจิโร่ซะส่วนใหญ่นะครับ ใครที่กำลังจะเปิดตู้กาชาก็ขอให้โชคดีนะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ตัวละครตามที่หวังนะครับไว้เจอใหม่วิดีโอหน้านะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ